อันนี้คือเครื่องคาชิสกินะคะ เป็นเครื่องเพิ่มความชื้นในอากาศในห้องอะนะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นหน้าหนาวเห็นไอไหม เนี่ยมันก็จะออกมาตรงนี้นะคาชิสกิ เพิ่มความชื้นในห้องอะนะคะ อากาศแห้งเนี่ยมันจะทำให้เราเจ็บคอเป็นหวัดง่าย นะคะ ตัวนี้เขาจะบอกเปอร์เซ็นต์ว่า ความชื้นในอากาศเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะอันนี้ 69% อันนี้เป็นเครื่องที่เพิ่งถอยมาใหม่นะคะ แล้วก็เขามีความพิเศษตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะ มันเป็นตัวฆ่าเชื้อไวรัสด้วยอะนะ เนี่ยช่วงนี้โควิด-19 มันระบาดไง ก็ต้องหาเครื่องพวกนี้มาติดตั้ง ที่ห้องของเรานะ ห้องในบ้านก็ดีหรือว่าในร้านของเราเนี่ย อันเนี้ยมันดีนะ เครื่องตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง นะเวลาเราเติมน้ำอ่ะเราก็เติมน้ำจากข้างบนนี่ไง มันจะเติมง่ายไง เห็นไหมเห็นระดับน้ำไหม อันนี้คือระดับน้ำนะคะ เห็นไหมเขย่าเราก็จะเห็น อันนี้คือระดับน้ำนะ เนี่ยก็แท้งมันใส่น้ำได้4 ลิตรอ่ะ ใส่จนลืม <laughs> นะ แล้วก็ตัวเนี้ย มันก็จะมีปุ่ม ตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยนะ2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ ตัวเนี้ยก็จะเลือก ให้เขาทำงานตลอดหรือจะให้แบบ ให้มันเป็นแบบ คลายตะกิคือเหมือนทำให้มันง่ายๆอ่ะ แล้วก็มีพวกออโต้แล้วก็ปรับระดับความ ให้มันปรับความชื้นในอากาศแบบเร็วแบบเบาๆหรือแบบ แรงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ปรับระดับได้ แล้วก็ ตัวเนี้ยมันมีไฟมันเป็นหลอด LED เนี่ยมันเป็นตัวจับเชื้อ ตรวจจับฆ่าเชื้อไวรัสอ่ะ เขาโฆษณาไว้นะฮะไม่รู้มันจะ จริงหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดที่เขาเขียนบอกเราที่กล่องนะฮะ นี่ทำงานเงียบๆนะ นี่ เขาบอกว่า นี่ Heavenly LED Hybrid Humidifier นะ เห็นไหมมันจะมีไอควันออกมาตรงเนี้ย ไอน้ำนะคะ เนี่ยนะคะ มันทำอะไรได้บ้าง นี่คาชิสึมันมี4ระดับเพิ่มความชื้นในอากาศแบบ4ระดับเนี่ยแล้วก็ อะไรอ่ะ ทำงานต่อเนื่องได้8 ชั่วโมง มีอะไรอีกอะ คันตันใส่น้ำได้ง่าย ตั้งเวลาเปิดปิดได้ LED illumination จิโดอุงเตง ก็ให้เขาทำงานอัตโนมัติให้เราไงใส่น้ำไป4 ลิตรนะ แล้วก็มีเนี่ยเขาจะบอกเปอร์เซ็นต์ว่าความชื้นในอากาศเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเขาจะบอกเราได้ไงแล้วตรงนี้เขาก็จะ มันจะมีพวกไวรัสอ่ะนะไวรัสโคโรนา มันก็จะ ละอองของน้ำเนี่ยมันก็จะไปจับกับตัวไวรัสนะคะ ห้องที่ความชื้นในอากาศน้อยๆอ่ะอากาศแห้งๆเนี่ยมันจะทำให้ไวรัสเนี่ยมันขยายตัวเร็วอ่ะนะมันขยายตัวเร็วอย่างคน อย่างถ้าเราเปรียบเทียบหน้าร้อนกับหน้าหนาวเนี่ยหน้าหนาวอากาศแห้งๆเนี่ยจะทำให้คนเป็นหวัดเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นไวรัสโคโรนามันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มปริมาณขึ้นมากกว่าในหน้าร้อนหน้าฝนเนี่ยนะคะ เนี่ยเราต้องเพิ่มความชื้นในอากาศไง นี่เห็นไหม เวลาเติมน้ำเราก็เปิดฝาตัวนี้แล้วก็เติมเข้าไปเลยมันก็สะดวกสบายนะ เนี่ยก็ไป ซื้อหามาใช้ได้นะคะช่วงนี้โควิด -19 มันระบาดไงเราเวลา เรามาอยู่ในห้องหรือว่าลูกค้ามาซื้อของคนตรงไหนที่คนเข้าไปเยอะๆในห้องที่มันแบบระบบปิดอ่ะคือไม่ใช่ระบบ Open Air นะไม่ใช่ระบบเปิดเนี่ยเราควรจะมีเครื่องตัวเนี้ย ไว้ใช้อ่ะนะคะสนนราคาก็ อันนี้ไม่ได้มาขายของให้เขานะแต่ว่าเอามาให้ดูกันไง ไม่ได้ค่าโฆษณานะ <laughs> คือเราซื้อมาใช้แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะ ราคาก็ประมาณเกือบ4ใบนะ รวมภาษีรวมอะไรละก็ตีไปว่า4ใบแล้วกัน39,000อ่ะก็เกือบ40,000นะเนาะ อีก32ก็ ราคาหมื่นต้นๆอ่ะประมาณ12,000ไม่เกินนั้นแหละนะฮะถ้าคิดเป็นเงินไทยอ่ะนะฮะ ประมาณ12,000ไม่ถึงด้วยซ้ำก็ตามอัตราเรทเงินนะคะ นี่ก็เอามาให้ดูกันนะ แล้วก็ทำอะไรได้บ้างอันเนี้ยมันน่าสนใจเนี่ยอันนี้ก็จะขายดิบขายดีนะเพราะว่าช่วงนี้โควิด -19 ระบาดนะคะ นี่ เดี๋ยวบอกยี่ห้อนิดนึงโดชิชะว่างั้นอ่ะมันเป็น เนี่ยป้าเขาสั่งซื้อจาก ทางวิทยุนะเขาฟังวิทยุนิปงราจิโอ <laughs> เขาก็สั่งซื้อเขาชอบฟังวิทยุไงแล้วก็สั่งของทางวิทยุอะไรเงี้ยให้เขามาส่ง นะก็ เอามาให้ดูกันนะคะเนี่ยก็เอาก็ตั้งไว้ในร้านแล้วเนี่ยตรงนี้มันไม่มีที่จะตั้งก็ต้องตั้งตรงนี้แหละเหมาะที่สุดอันนี้คือความชื้นในอากาศก็ 56% อันนี้คือสตรอเบอรี่นะคะ <laughs> สตรอเบอรี่ที่ลูกค้าสั่งจองไว้แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาเอาละ ถ่ายให้ดู ความ อลังการงานสร้างของสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นนะ กล่องนี้คือ 2,500 เยนนะคะ ก็ กล่องกิโลอ่ะกิโลหนึ่ง 2,500 เยน นะคะ ก็วันนี้ลูกค้าสั่งจอง หมดละสตรอเบอรี่ยัง ก็อันนี้ลูกค้ามาเอาแล้วก็จะปิดร้านนะคะวันนี้ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายทั้งวันนะช่วงนี้ก็นะสตรอเบอรี่ยังออกน้อยอยู่ แต่ว่าถ้าเดือนมกราคมเป็นต้นไปก็สตรอเบอรี่ก็ออกเยอะค่ะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา ออกเยอะค่ะ ก็แวะเวียนเข้ามาซื้อกันได้นะคะ ตอนนี้คือเดือนธันวาคมนะสตรอเบอรี่ก็ยังออกน้อยอยู่ ก็อาจจะเปิดร้านไม่ได้ตลอดทั้งวันหรือว่าไม่ได้นะ ไม่ได้ ลูกค้ามาซื้ออาจจะ มีได้ไม่เท่ากับความต้องการของลูกค้านะ เนี่ยค่ะ ก็ เครื่องนี้นะคะ ก็ไปซื้อหามา ใช้กันได้นะคะ สนนราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะ ก็กลางๆอะนะ ก็วันนี้ก็เอามาฝากกันไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ